สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกเหตุผลนะว่าทำไมเราถึงเลือกเจ้า ISUZU MU-X 2023 นะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับรถคันนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2023 นะวันนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ย วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2023 เช่นกันนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงเลือกเจ้า MU-X 1.9 Ultimate นะกับเพื่อน2ล้อนะตัวท็อป นะมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ว่าทำไมเราถึงเลือกรุ่นนี้ <coughs> ทำไมไม่เอา Ford Everest หรือว่าไม่เอา Fortuner Legender Leader หรือแม้แต่ Pajero Sport Terra นะครับ นี่ให้ดูภายนอกกันก่อนคร่าวๆคลิปนี้อาจจะมีคำตอบ นะครับเอาจริงๆนะ เอาความจริงเลยหรือเปล่า นะ
มาถ่ายให้นั่ง
ความจริงเลยก็คือ เราเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะออกรถ7ที่นั่งอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูภายในนะคะ
ก็คือ <coughs> จะออกรถตู้นะก็คือรถตู้คอมพิวเตอร์นะที่ตั้งใจไว้เนี่ย ที่คุยกันในครอบครัวว่าเราอยากได้รถที่มันนั่งสบายเยอะแยะมากมาย ก็คือ
มานั่งรถ
อยากได้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับตัวเกียร์ธรรมดา6 speed นะเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร 100 ประมาณ177แรงม้าเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่า74แรงม้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวใหม่แหละคอมพิวเตอร์ตัวใหม่แต่ได้จองได้ทำงานจองอะไรไปแล้ว สรุปก็คือไม่มีรถนับขาดชิ้นส่วน นะและการนี้ก็ถอนจอง นะครับ ก็คือกะว่าซื้อไปเที่ยวนะซื้อคอมพิวเตอร์ไปเที่ยวแล้วก็ถ้าเบื่อแล้วก็เอาไปทำรถตู้วินอะไรพวกนี้ก็ว่าไปแต่สุดท้ายไม่มีรถ นะ ก็เลยตัดสินใจพาในหัวไปดู MU-X นะตอนแรกเนี่ยจะเอาตัว Active นะไปดูกันดูเล่นๆนะดูเล่นๆว่ากะว่าไม่เอาจริง นะดูไปดูมาสรุป ในหัวถูกใจวะ <laughs> ไม่ได้ถูกใจตัว Active นะส่วนตัวผมเนี่ยจะเลือกตัว Active นะเพียงพอแล้วนะ 1,170,000 กว่าบาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันไม่แพงนะตัว Active นะเป็นเบาะผ้านะอุปกรณ์ออปชั่นอะไรก็ไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่า แล้วก็ขอพี่เขาที่เป็น ที่เซลล์ที่สุราษฎร์นะครับ ก็คือเป็นเซลล์เดียวกับที่เราซื้อเจ้าตัว
ตอนเดียว
ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อนะแล้วก็เขาก็บริการดีมากนะก็พี่นี่ผมต้องการดูรุ่นนี้เขาก็ให้ดู นะตัว Active ก็มีแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้เบาะผ้านะออปชั่นจะได้ไม่เป็นแบบนี้นะนี่แฟนกล้องไป นะแล้วก็ไปดูตัว ตัวกลางนะรู้สึกว่า Elegant หรือเปล่า นะจองสีเงินไว้สรุปก็ไม่มีนะรถมีปัญหาเล็กน้อยนะก็เลยไม่ได้เอา แล้วในหัวเนี่ยประจวบเหมาะกับที่ในหัวเราไป test รถนะตอนที่ไป test รถเนี่ย test ตัวท็อปแบบนี้เลยนะแต่เป็นตัวขับสี่
เจ้าหัวล้านไหมคะ
แล้วแกได้นั่ง เบาะ
ไม่ดีไหม
นั่งอะไรแบบนี้นะผิวสัมผัสเบาะอะไรพวกนี้นะโอ้โหแกถูกใจมาก ก็ เปลี่ยนนะจะเปลี่ยนจองจาก Active เป็นตัว Elegant คนงงหรือเปล่า
หรือว่าตัวท็อปก็แล้วกันนะ
ไม่ใช่ตัวกลางก่อนเลย
เออ
ตัวกลางเสร็จแล้วตัวกลางไม่มีรถนะต้องจองสีเงินไม่มีรถนะรถมีปัญหาต้องส่งกลับไปที่กรุงเทพนะถ้ารถมีปัญหาอะไรเขาจะไม่ปล่อยลูกค้ามันโคตรดีสูดีจริงๆดีจริงๆนะครับ
อย่าทำให้หลุมนะ
แล้วก็มันจะมี Ultimate หนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะให้เลือกเป็นสีน้ำเงินว่าน้องจะเอาไหมนะ Ultimate เดี๋ยวพี่ก็จัดของแถมจัดเต็มให้เลยฟิล์มลามิน่าส่วนลดเพิ่มอีก นะทำไปทำมาก็ต้องเอาตัวนี้นะเป็นตัว Ultimate นะ ประจวบเหมาะที่ผมไปดูดวงมาไปดูหมอมาเขาว่านี่ท่านซื้อต้องซื้อสีนี้นะมันจะนำเงินนำโชคนำลาภเข้าบ้าน นะก็เกลี้ยกล่อมในหัวไปกันมาก็สรุปก็ได้สีนี้มามันถ่ายอะไรกูเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวอ่ะนี่
ครับก็นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมเราต้องเลือก MU-X Ultimate เอาจริงๆนะผมไม่ได้เลือกในหัวเลยเลือก นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย Active พอแล้วนะเอาไปหุ้มหนังถ้าหุ้มหางเนี่ยหุ้มหนัง ก็คือเพิ่ม 12,000 นะ 12,000 นี่ดูละ นี่คือน้องกุ๊บกับนะนี่ดูมัน นะครับ
ดีเด็กนะทุกคน
ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง option อะไรพวกเลนพวกเลือนอะไรพวกนี้นะเพราะไม่ได้สนใจอยู่แล้วไอ้พวก option เยอะแยะเนี่ยเพราะว่าเรา ขับแบบมีสติเนี่ยก็ขับได้นะเราเน้นนั่งนะ <coughs> ในหัวบอกว่าเอาเลยเอาตัวท็อปดีกว่า ก็เลยได้จัดตัวนี้มาเป็น Ultimate 1.9 Ultimate นะครับเราถามว่าทำไมไม่เอา Fortuner
จ้า
แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะโอเค
ก็เนี่ย ก็คือสาเหตุว่าทำไมเราเอา MU-X เลยนะไม่ได้ดู Fortuner แล้วก็ Everest นะ
อย่าบิดที่ตีนนะลูก
ก็ชวนแกไปแล้วชวนแกไปดูแล้วแหละ Ford Everest แกว่าอย่าไปดูเลยนะเอา MU-X กับ MU-X นะ แล้วก็ Fortuner Legender นะก็คือ เบาะหลังนะเราจะเน้นนั่งเบาะหลังเนี่ยคุณดูเบาะหลังข้างหลัง ไปดู เราจะต้องการใช้เบาะหลังแบบจริงๆไม่ใช่เอามาหลอกเด็กนะ <coughs> Legender เนี่ยมันก็ เบาะมันพับแขวนอะไรของมันก็ไม่รู้นะไม่ในหัวไม่ค่อย happy นะเอาง่ายๆคือในหัวไม่ happy แล้วเลยไม่เอา
ในหัวนี่ก็โชว์แต่แค่เพอ
เอาดูหน้าในหัวไหมว่าเป็นใครเอาไม่ต้องนะ
ไม่ได้พวกหัวแล้วเป็นแขกแล้วกันนี่
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ครับ ก็คือนี่แหละถูกใจในหัวนะเบาะมันนุ่มนั่งสบายแกก็จัดตัวกลางตัวกลางไม่มีเอาตัวท็อปไปเลยนะเพิ่มค่างวดประมาณกี่ร้อย500-600ได้มั้งนะ จัดเลย ก็เอา 1.9 นะเพราะว่าภาษีมันถูกนะแล้วก็ประกันก็ไม่แพง
โอ้ย
นะครับ ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย 1.9 เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะลองขับมาแล้ว ขับมา 700-800 โลแล้วนี่900กว่าโลแล้วไปลอง test ดูไปชุมพรนะน้ำมันก็ <laughs> ใช้ได้นะใช้ได้เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ดูนะดูรถจอดนะทุกคน
นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่เคารพดูไว้นะ
เอาล้างมือล้างมือล้าง
ก็ลอง test แล้วไปขึ้นเขาชุมพรเล่นๆดูนะก็ใช้ได้ใช้ได้ ต้องใช้เกียร์1นะ 1S อะไรพวกนี้นะ ก็ต้องเดี๋ยวพาไปขึ้นเขาศูนย์นะว่างๆต้องลอง test ก่อน นะว่าเป็นยังไง แต่ก็กำลังมันก็ดีนะดีแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันกินกว่าเจ้าตัวรถ4ประตูเยอะมากนะเยอะมากไหมก็ประมาณ 1-2 โลลิตรหรือเปล่านะผมเรียกดูตามนู้น มันหน้าบัตรเนี่ยมันได้
อ่ะนอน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 
12.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะ
นอนนอนเลยนอนเลย
ก็เหมือนกับเราเอา D-Max Highlander ของเราเนี่ยและใส่ยางมัดแล้วก็วิ่งนะคล้ายๆกันเลย นะ12 โลลิตรก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยเพราะเราก็เหยียบแม่ง102ไอ้120 104ก็คือรถก็ยังนิ่งนะ แต่ว่าพวงมาลัยนะมัน
เรียกไม่มา
มันไม่มาแล้วมันไม่เหมือนกับตอนที่เรา D-Max ใส่โช้ค Profender นะครับ มันจะแบบมันจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันไม่ตามมือ
น้ำก็เอียงด้วย
ผมบอกไม่ถูกนะมันไม่ตามมือแล้วมันก็เอียงนะปัญหาเดี๋ยวค่อยไปพูดอีกแยกเป็นอีกคลิปดีกว่าปัญหาก็คือเอียงอีกแล้วนะครับรุ่นนี้ก็เอียง <coughs> เดี๋ยวไปเจอที่ร้านนะ จัดโช้คใส่แม่งเลยนะเดี๋ยวในหัวจะมีทริปไปกาญจนบุรีนะทำเรื่องเกี่ยวป้ายแดงก่อน แล้วก็คือซื้อมาเที่ยวโดยเฉพาะเลย
ใช่
ป้ายแดงเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะข้ามจังหวัดอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ ในเรื่องอย่างหนึ่งระบบนี่เลนเนี่ยไอเลนนี่นะ ไอ lane keep เนี่ยเอาตรงนะใช้ในถนนใหญ่ๆเนี่ยดี
อย่ามึงอย่าบ้างอย่ามึงอย่าเอามือบังซูนะ
นะครับ ถนนใหญ่ๆดีแต่ว่า
ไอ้ไรเนาะ
ถนนในซอยเนี่ยมันแคบมันก็ไม่เหมาะ ก็เลยปิดไปเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 
โอเคนะคลิปนี้มาเนี่ยกันนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือก MU-X
มึงถ่ายคลิปถ่ายคลิป
1.9 Ultimate สีน้ำเงินตราเซบูนะครับ ไม่เหมือนใคร นะสีน้ำเงินเนี่ยมัน เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะซื้อสีรุ่นใหม่เนี่ยก็คือสีน้ำเงินเลยประมาณนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ <laughs> โอ้เด็กง่วงซะเกิน ก็สวัสดีครับผม